สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ แลงนี้เฮากลับมาพบมาพ้อกันหลังจากหวยฮานอยออกไปแล้วนะครับเนาะ เฮากลับมาคุยมาสรุปให้เบิ่งว่าเลขที่ออกสิตรงกันกับเลขที่หนุ่มโชคให้บ่เนาะครับเนาะ ครับผม นอยแรกไปเบิ่งกันเลยครับ นอยแรกออกนอยเฉพาะกิจเนาะ ออก 64225 พี่น้อง 642 642 เนาะ บ่มี มีแต่ 52 นี่เข้าล่างเนาะพี่น้อง 52 25 เข้าไปเลยหนึ่งแผล เข้าก่อนเพื่อนเลยหนึ่งแผล จืด ต่อไป หน่วยกาชาดออก 842 03 842 มีบ่ มีแต่ 41 นะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันมาเข้า 03 เลขล่างนะพี่น้องเนาะ เข้า 03 อีกแผลหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ได้อีกแล้วจืด เป็นสองแผล ต่อไปนอยพิเศษออก 436 63 พี่น้อง 436 63 พี่น้อง เคยบอกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ 6 3 อันเดียวกันพี่น้อง ได้หนึ่งจืด บัดนี้มันออก 63 อีกก็ได้สองจืดเด้อ อันนี้ได้สองแผล ตัวเดียวได้สองแผลเนาะ ต่อไปนอยปกติออก 848 84 ไปนะ เอ้า เลขคือออกจังซี่ มันคือมาออกแต่ตัวเดียวกันแท้ 8448 บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ 4664 โอเค บ่มีก็บ่เป็นหยัง ต่อไปนอย VIP ออก 59370 พี่น้อง 593 มันมาออกอีกตรงๆ เลยเด้อนี่ อันนี้แผลนี่ได้ตรงๆ เลย ได้สามแผลนี่ 93 93 กันเนาะ 70 มีบ่ 70 บ่มี มีแต่ 0440 เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปนอยสามัคคีออก 31588 พี่น้อง พี่น้อง 15 ก็มาเข้าอยู่นี่เด้อ อีกแผลหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เข้า 15 อยู่นี่แผลหนึ่ง ได้อีกแผลหนึ่ง จืด ป้าโต 88 มีบ่ 88 เลขเบิ้ลมันบ่มีนะพี่น้องเนาะ เลขเบิ้ลผมบ่มี โอเค ได้จักหน่วยมื้อนี้ มื้อนี้ได้สาม สี่ ห้า หก มื้อนี้แตกไปหกหน่วยนะพี่น้องเนาะ หกแผล หกหน่วยแตก หกหน่วย พี่น้อง เข้าคักเข้าแน่มื้อนี้เนาะ แตกของหกหน่วยหกแผล หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้หกแผลเนาะ ครับผม จากตัวเจาะตัวจับคู่แตกแล้ว เฮาไปเบิ่งตัววิ่งรูดว่าเข้าตัวใดเนี่ย นอยเลขออก 64225 พี่น้อง เข้าสองนี่ อันนี้ก็สอง อันนี้ได้สองแต้มนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขีดคั่นกลางกัน ได้สองแต้ม หนึ่ง สอง ต่อไปออก 84203 842 ก็ได้สองอันหนึ่ง แล้วก็ได้ศูนย์ก็มาเข้าอยู่ตัวนี้เด้อ นี่ศูนย์ก็เข้า ได้อีกสองแผลนะพี่น้องเด้อ หนึ่ง สอง ต่อไปออก 43663 บ่มี ต่อไป 48484 บ่มี ต่อไป 59370 ได้เก้าแผลหนึ่งนะพี่น้องนะ ได้แผลหนึ่ง โอเค ต่อไปออก 315 315 มีบ่ 88 บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ 88 ก็บ่มี อันนี้ได้เข้า 5 แต้มเนาะพี่น้องเนาะ วิ่งรูดเข้า 5 แต้ม โอเค นอยแตกหกแผล วิ่งรูดเข้า 5 แต้มเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผม สำหรับนอยมื้อนี้ก็ถือว่าผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าแตกสนะสนาย แตกบักคักขนาดนะพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้นำแหน่ เพราะว่าแม่นสิหลบปานใดก็มาออกเลขหนุ่มโชคคือเก่าพี่น้อง 93 เห็นบ่ แผลสุดท้าย หลบ หลบมา หลบมา 42 42 6 63 36 48 48 บัดนี้มา 93 ก็มาเข้านี่ 15 ก็เข้าเนาะ หลบจั่งใดก็บ่พ้นสูตรครอบจักรวาลดอกพี่น้องเอ้ย แตกซุมื้อ เฮ็ดมา 8 เดือนแล้ว ปี 66 นี่ 8 เดือนนี่บ่ทันแตก บ่ทันหลุดจักมื้ออยู่ แตก 8 เดือนยังไม่หลุดสักวันเลยเนาะ ปี 66 นี่ 8 เดือนแล้ว เข้า 8 เดือนแล้ว บ่ทันหลุดจักมื้ออยู่พี่น้อง เฮ็ดรีวิวให้ซุมื้อนะพี่น้องเด้อ ให้ก่อนออกหลังออก ทำสถิติสรุปให้ทุกวันเลย โอเคครับผม มื้ออื่นวันจันทร์แม่นบ่ มื้ออื่นวันจันทร์ไปพ้อกันหวยลาวนะพี่น้องเนาะ หวยลาววันจันทร์ ใช่ไหม วันจันทร์หรือวันอาทิตย์พรุ่งนี้ โอเค สำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง พ้อกันมื้ออื่นคือเก่าล่ะพี่น้อง ฮานอย หนุ่มโชค แชมป์นอย ตัวท็อปเลย ในวงการมีคนเดียวเท่านั้นที่ทำได้ แตกเยอะกว่าเพื่อน คนอื่นเล่นสามนอย ของเราฟาดไปหกนอยไปเลยไม่กลัว เอามาเลยหกนอยก็เข้าทั้งหกเลย ของคนอื่นสามนอยยังเข้ายากเนาะ โอเคครับผม สำหรับคืนนี้สวัสดีครับ